ใช่เชิญค่ะ
อะไรพี่หมีเห็นผีเหรอ ใช่
พี่หมีพี่หมึกกินข้าวต้มไหมมดจะทำให้คุณชายจะได้ทำเผื่อด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่กลับไปแล้วไม่ใช่เหรอมาทำไมอีกเนี่ย
นี่กลับบ้านดึกดื่นแบบเนี้ย พ่อกับแม่ไม่ว่าหรอครับคุณชาย
คือผมหิวนะครับ อยู่ดีๆรถผมก็เป็นอะไรไม่รู้ ยางแบนพร้อมกันทั้ง4ล้อเลย ก็เลยต้องรบกวนให้คุณมดไปรับนะครับ
ถ้าไม่สบายใจเดี๋ยวมดกับคุณชายไปทานข้างนอกก็ได้ค่ะดีเหมือนกันสะดวกดีด้วยไป
ไม่ต้อง
กินที่นี่แหละสะดวกที่สุดแล้ว
น้องมดรีบไปทำอาหารให้คุณชายเลยนะ
ไม่ต้องห่วงนะครับ พอผมกินเสร็จเนี่ยผมจะได้แท็กซี่กลับเลยครับ
แต่ว่าดึกป่านนี้แล้วคุณชายนอนที่นี่ก็ได้ค่ะ
นอน
นี่เลย
อะไรลูกทำไมมีปัญหาอะไรบ้านเราก็มีห้องนอนแขก
น้องมด มันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เราเป็นผู้หญิงนะชวนผู้ชายมานอนด้วยเนี่ยมันไม่เหมาะไม่งามรู้ไหม
อย่าลืมสิว่าเขา มายางแบนหน้าบ้านเรา จะให้มดต้องฟ้องคุณพ่อคุณแม่นะ
พี่หมี กินเบียร์กันต่อดีกว่า
คุณชายคะถ้างั้นคุณชายตามสบายเลยนะคะเพราะว่าคุณชายเนี่ยเป็นแขกของมด มดต้องรับผิดชอบ เชิญนั่งเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณมด
ค่ะตามสบายค่ะ พี่หมีพี่หมึก ดูแลแขกของมดดีๆด้วยนะ ไม่งั้นมดจะฟ้องคุณพ่อคุณแม่ ว่าพวกพี่ไม่มีมารยาท
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ที่นี่พอจะมีที่แขวนสูทไหมครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมดูแลให้ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ยินดีต้อนรับนะครับ
แขวนตรงนั้นจริงๆเหรอครับ
ใช่ฮะ
ถ้าอย่างนั้นผมว่าผมขอเอากลับมาดีกว่าครับผมกลัวสูทผมมันจะสกปรกนะครับ
ไม่เป็นไรครับผม น้องสาวผมให้ผมดูแลคุณชาย
งั้นเหรอ พี่ส่งรถไปรับได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เสร็จงานแล้วชายจะเข้าไปหานะคะ
พี่จะรอ พนัส บุริกา นี่ลูกของเธอกับนางเด็กแม่ค้าน่ะเหรอพนัส ชายก้าวจะไปยุ่งกับเด็กคนนี้ไม่ได้ ไม่ได้
รักเธอได้หรือเปล่าให้ฉันกี่คะแนนอยากมีเธอเป็นแฟนให้ทำยังไงก็จะ yes I do.